มาลองกินกันฮะทุกคนของใหม่ในเซเว่น smoked ham กับไส้กรอกอิตาเลียน เขาบอกว่าเวลาพูดแล้วเห็นฟันหน้าแล้วจะดูดีขึ้น
เฮ้ยผมชอบนะมีซอสสองสูตรในหนึ่งแพ็คอะ
smoked ham กับไส้กรอกอิตาเลียน
จิ้มกับมะเขือก่อน อร่อย
ซอส garlic ketchup เข้มข้นมาก
แล้วก็ตัวแฮมหอมเลยอะ
มาลองจิ้มสเต็กซอสบ้างทุกคน
หืม อร่อยคนละแบบจิ้มรวมกันก็ได้ทุกคนสองซอสในหนึ่งคำ อืออร่อยตาเหลือกเนื้อเขาจะมีความแบบแน่นนุ่มหอมกลิ่นลมควันนะทุกคนคือดีจริงไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเนี่ยแล้วกินได้หลายแบบเลยนะจะจิ้มเดี่ยวๆหรือจิ้มสองซอสผสมกันก็ได้คือซื้อกล่องเดียวได้ถึงสามรสชาติมาลองกินไส้กรอกอิตาเลียนบ้าง
อันนี้กินคู่กับซอสลับตัวใหม่มัสตาร์ดกับ garlic ketchup
ขอกินแบบเปล่าๆเลยแล้วกันนะ หนังกรอบเนื้อแน่น เฮ้ยอันนี้ผมชอบนะมันจะหอมกลิ่นเครื่องเทศสไตล์ยุโรปอ่ะมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ว่าผมพูดไม่ถูกว่ะกลิ่นเหมือนโรสแมรี่เหรอไม่ใช่อ่ะหืม ไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย
แล้วยิ่งจิ้มกับ garlic ketchup นะ ที่เป็น secret sauce กับ yellow mustard กลมกล่อมสุดๆ
มีความแบบยุโรปจ๋าเลยอะ เนื้อแน่นมากเลยสองอันนี้นะทุกคนไปลองกินดู
smoked ham กับไส้กรอกอิตาเลียนของ Butcher collab กับซอส Heinz
เนี่ยในกล่องเขาจะมีซอสที่จับคู่ได้ถึงสองแบบไปหาดูแล้วกันในเซเว่น